นะทุกคนอันนี้เราจะเบิ้งเป็นเยี่ยซัพพอร์ตเนาะแนวฮับ์ปนะทุกคนเนาะเมื่อมันเคลื่อนที่ขึ้นไปปุ๊บเนาะเราจะเบิ้งเป็นแนวตันนะทุกคนเนาะแนวตันะนั้นเมื่อมันเคลื่อนที่ลงมาอีกเท่านึงเฮาต้องออกออเดอร์ในจุดๆนี้นะทุกคนเนาะเพราะอย่างมันเราจะใช้ตัวเก่าเนาะทุกคนเนาะเพื่อทดสอบนะทุกคนเนาะเราจะอออเดอร์ในออเดอร์นี้นะทุกคนเนาะแล้วเราจะหยุดเราจะบูลินต่อคือหัวแบบนี้นะทุกคนเนาะเห็นบ่นี่ อมันเคลื่อนที่ลงมาเขาจะเล่นเธอเดียวเนาะถ้าหากว่าเขาเล่นจุดจุดนี้เฮาชนะเนาะ,นะทุกคนเนาะเฮาจะรอรอจนมันมาหอดจุดที่มันจะเบร a k อามันจะมีเธอใดเธอหนึ่งที่มันจะอาจจะเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วอืมเขาจะเล่นในจุดที่มันเบร a k อาแบบนี้มันจะได้ดีกว่าเนาะทุกคนเนาะมันมีแน่นอนเนาะทุกคนเนาะในร้องแบบนี้อันนี้คือห้องแบบการทดสอบในทางัาจรคือถ้าหากว่าโบทันในจุดจุดนี้เนาะทุกคนเนาะ คืออันนี้บล็อกบอลลินทุกคนเนาะบอลลินเนาะบอลลินเนาะนนะต้องมาลิ้นในโซนที่รอให้มันเบรกเอาทุกคนเะนาะถ้ามันเป็นไหลแบบนี้มันเบรกเอาแนะ่นอะนนะทุกคนเนาะมันเคลื่อนที่ขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บเนาะมันะจะกลับตัวลงมาพักปุ๊บมารีเทสเนาะรีเทสแนวตาตัวน,น,นี้ปุ๊บดันราคาขึ้นไปฮับประกันทุกคนเนาะวินแะน่นอนเนาะนะนะตัวนี้ก็จะเป็น แนวฮับแนวต้านที break, ่แท้จร yeah, exactly. um, ิงทุกคนแนวฮับแนวต้านที่แท eh ้จริงเนาะแต่ว่าบิ่เลีเคียน์หข้อผิดเนาะทุกคนเนาะไม่ได้แปลงเนาะขออภัยนะทุกคนเนาะอ่ะตัวนี้จะเป็นแนวฮับแนวต้านที่แท้จริงเนาะทุกคนเนาะที่แข็งแกร่งเนาะทุกคนเนาะทามาแบบใดเนาะทุกคนเนาะอ่ะมันขึ้นเคลื่อนที่ขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะขึ้นที่ขึ้นไปจุดจุดนี้เขาเอื่นว่าอย่าง resistance คือแนวฮับเนาะแล้วมันเคลื่อนที่ที่ลงมาปุ๊บอ่ะเขาเอื่นว่า support เอื่นว่าแนวต้าน เอ้ยเอ้ยแนวฮับตัวนี้แนวตาเนะทุกคนเนาะอ่อนได้จนลืมลืมน้องลงลืมลืมนะทุกคน,นเนะม,ม,มาเบิ้งเนาะทุกคนเนาะตัวนี้มันจะเป็นโซนที่เป็นแนวเนะทุกคนเนาะแนวฮับปึ๊บเมื่อมันมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปเนะทุกคนเนาะมันมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปปึ๊บเนาะอ่าเมื่อมันมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปปึ๊บเนะทุกคนเนาะขึ้นมาแล้วเนาะ <ítulo> sabes, มันมีการกลับตัวลงมาเนาะทุกคนเนาะกลับตัวลงมาเฮ้ยเฮาเฮาคิดว่าตัวนี้จะเป็นแนวฮับไม่ปะทุกคนทุกคนคิดว่าจังะไรบอให้เบิ้งเนาะทุกคนเนาะเฮาเฮาบอให้เบิ้งเนาะถ้าหากว่ากราฟมันเคลื่อนที่มาฮอจุดจุดนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วอ่ามันมีการอ่ารีเทสแนวนี่นอยนึงเนาะทุกคนเนาะแล้วมันขึ้นไปแสดงออกมาฮอจุดจุดนี้ปุ๊บมันจะใซตตัวนี้เป็นแนวฮับแน่นอนเนาะทุกคนเนาะแต่ กราฟของเฮาเนาะทุกคนเนาะกราฟของเฮามันเคลื่อนที่ไปเลยเนาะทุกคนเนาะแนวนี้มันเคลื่อนที่ขึ้นไปเลยแนละ้วมันลงมาฉะนั้นแนวฮาร์ฟที่แท้จริงคือพีเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเฮาจะบ่ายขึ้นไปเฮาต้องรอกราฟเคลื่อนที่ลงมาฮอนนี้ปุ๊บเฮาจึงบ่ายแนวเดินนี้ปุ๊บกราฟมันจะดิ่งขึ้นไปประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าตัวนี้คือการเนาะทุกคนเนาะและจุดจุดนี้เนาะทุกคนเนาะจุดจุดนี้จะเป็นเพียงจุดที่ทดสอบราคา หรือเป็นจุดที่เริ่มราคาไม่ในบางข้างข่าวเนะทุกคนเนาะเขาเคยเห็นบ่กกรามันจะเคลื่อนที่ลงมาเอ้ยเขาคิดว่ามแม่นละตัวนี้แม่นละเนาะแล้วมันมาฮอจุดนี้มันขึ้นไปอันนี้การมีเนาะทุกคนนะแต่ถ้าอยากให้มันชัดเจน้องรอดันลมแล้วจึงบ่ายขึ้นไปเนาะอันนี้คือชัดเจนที่สุดเนาะทุกคนเนาะมาตัวนี้เนาะทุกคนเนาะบันนี้เนาะบันนี้คือ แนวฮับและแนวต้านในเทียนคาลงนเนาะทุกคนเนาะอ่ะเมื่อมันเคลื่อนทะี่คือเกนะ้าเนาะทุกคนเนาะคือเก้าเนาะเมื่อกราฟมันมีการเคลื่อนที่ลงมาปุ๊บอันนี้คือแนวฮับเคลื่อนที่ขึ้นไปอันนี้คือแนวตาน้านถ้ามันเคลื่อนที่ลงมาแล้วทะลุทะลุแนวฮับลงมาปุ๊บเนาะทุกคนเนาะลงมาปุ๊บคือเก้าเนาะทุกคนเนาะมันขึ้นไปปุ๊บเราต้องรอมันมาฮอตจุดจุดนี้เนาะทุกคนนะเนาะเราจึงจะกดเซลล์อีกทีนหนึ่ง เพราะอย่างจุดๆนี้จะเป็นเพียงจุดที่ทดสอบราคาและมันจะมีอัตราสนะในบางข้างข่าวนะทุกคนเนาะทุกคนพอเข้าใจว่าเนาะทุกคนเนาะ,าะ,นะนนะองแบบนี้พอเข้าใจบนะ่เนาะส่วนเราจะเพิ่มความแข็งแรงเนาะให้กับแนวฮารและแนวตานะทุกคนนะเนาะเซนว่าในกรณีเทรนาคาขึ้นนะทุกคนนะเนาะเฮ้ยเขาจะเอาแนวตานตัวนี้ มาวัดกับแนวรับตัวนี้นะทุกคนเนาะแล้วถ้าหากว่ามันเป็นเทอนึงนะทุกคนนะเนาะเขาจะมาออเดอร์ในเทอร์ที่สองเนาะเห็นบอกถ้า,ามันเป็นเทอนึงนะทุกคนเนะาะบอลนี้มันเป็นเทอนึงปุ๊บเฮ้ยแสดงว่าบอลนี้เขาสามารถตีแนวต้านเป็นแนวรับได้นะทุกคนเนะาะเมื่อเขาตีนะทุกคนเนะาะเขาตีมาปุ๊บเฮ้ยมันมาสนมาสนากับจุดจุดนี้แสดงว่าเฮ้ยรอรอกราฟมามาจุดจุดนี้ปุ๊บเฮ้ยเขากำเงินไขแทงเทียนต่างๆมีการปฏิเสธราคาปุ๊บ เขาสามารถกดซื้อได้จุดๆนี้คือการนะทุกคนเนาะเฮ้ยตีมาคูงกับบอลนีนะทุกคนเนาะเฮ้ยซื้อได้นะทุกคนเนาะมันจะเห็นได้แนวต้านหรือเออแนวหับแนวต้านตัวนี้มันแข็งแหงนะทุกคนเนาะทำมาเบิรงกันในเทนขาลงเบิรงเนาะทุกคนคือการนะทุกคนเนาะเห็นบ่เขาจะตีอ่าตีปุ๊บเอ้ยมาทะลุบอลนีปุ๊บฮอดบอลนีมันต่ำกันเขากดเซลได้นะทุกคนเนาะเฮ้ยมาตีบอลใหม่อีกเอ้าต่ำกันอีกเขากดเซลได้นะทุกคนเนาะอ่ะถือว่า ประมาณนี้นะทุกคนเนาะประมาณนี้เลยนะทุกคนเนาะประมาณนี้นะทุกคนเนาะสำหรับบทเรียนเนาะบทเรียนของแนวฮับแนวต้านนะทุกคนเนาะก็ถือว่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนเนาะบทเรียนของแนวฮับแนวต้านเนาะสำหรับใครที่เบิรงคลิปของมิลลี่กาฟ้าทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ไปนำการนะทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อให้อาหลายๆคนได้เห็นคลิปของมิลลี่นำการนะทุกคนเนาะ แล้วกะว่าังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางหรือความหู้ให้กับหลายๆคนที่ว่าเข้ามาเสียเวลาหับสมันจนจบนะทุกคนเนาะแล้วก็ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนนะเพราะว่าบทเรียนที่บิลลี่นำมาสอนทุกคนเมนบิลลี่บริคิดคนขึ้นมาเองเนาะแต่เรียนหู้นำหลายๆคนแล้วเอามาประโจะใส่กันเนาะคือหลกัลกๆเลยจะเป็นซองของอนักสู้ตลาดการเงินเนาะคือเป็นซองที่บิลลี่ได้ความหู้จาก ขาเจ้าหลายเนาะเพราะว่าคลิปมันจะเป็นคลิปสั้งโมงสองสั้งโมงแต่ว่าน้อยคนที่จะอยู่เบอรงแต่ไปลี่เบิรงมันจนจบและคิดว่าได้ความรู้กับซองนี้หลายเนาะก็เลยนํามาแบ่งปันต่อเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะทุกคนเนาะเฮาไว้ต่อกันในการนําใช้อินดิเคเตอร์นะทุกคนเนาะอ่ะบ๊ายบายทุกทุกคนนะ